ใหญ่ ๆ แบบนี้คุณลูกค้าคะถุงผ้าใบใหญ่ ๆ แบบนี้ตอนนี้เหลือไม่ถึงห้าสิบสิทธิ์แล้วนะตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าก็โทรมาสั่งซื้อสินค้ากันเยอะแยะมากมายนุ่มก็แถมแถมแถมนะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงห้าสิบสิทธิ์แล้วนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผ้าไทยสวยๆอยากได้ผ้ารุ่นไหนแบบไหนอยากได้ผ้าตัดชุด อยากได้ของขวัญของฝากปีใหม่อะไรใดๆติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย อยากได้ผ้าขาวม้าอย่างเช่นซื้อผ้าพันคอขาวม้าห้าผืนห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีใช่ไหมเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มวันนี้ได้ถุงผ้าเพิ่มไปอีกหนึ่งใบด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจกำลังมองหาของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ของขวัญของฝากของแถมเพิ่มเติมวันนี้นะคะ เพิ่มเติมให้อีกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมีของขวัญของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราส่งตรงนะคะ ส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมกันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ยินดีค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษมากมายนอกจากของแถมที่จัดเตรียมไว้ให้แล้วเรายังมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเตรียมจัดส่งนะคะผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมผ้ามัดหมี่ทอสลับขีดผืนนี้นะคะพร้อมด้วยผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมืออีกหนึ่งผืนแบบนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจัดส่งให้กับคุณพี่นิตยาคุณลูกค้าอยู่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีขอบพระคุณมากๆค่ะ